ทุกวันนี้คนไทยเรานิยมตัดสินคนอื่นอย่างง่ายๆด้วยการใช้ข้อมูลเพียงเล็กน้อยได้ยินคำบางคำก็เชื่อทันทีได้เห็นภาพบางภาพก็ตัดสินทันทีการตัดสินคนอื่นอย่างง่ายๆอย่างนี้ไม่เป็นผลดีแก่ตัวผู้ตัดสินซึ่งกลายเป็นคนด่วนสรุปและไม่เป็นธรรมแก่ผู้ที่ถูกตัดสินซึ่งไม่มีโอกาสแก้ตัวทางที่ถูกต้องนั้นเมื่อได้ยินได้เห็นหรือได้อ่านข้อมูลอะไรก็ตามก็ไม่ควรด่วนสรุปแต่ควรเปิดใจให้กว้างทำตนเป็นดังหนึ่งน้ำครึ่งแก้วที่พร้อมจะเติมข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอหรือมิเช่นนั้นก็จงทำตนเป็นดั่งตุลาการที่ก่อนจะตัดสินอะไรหรือตัดสินใครก็ตามจะต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐานทุกอย่างให้ได้มากที่สุดสมบูรณ์ที่สุดน่าเชื่อถือที่สุดจากนั้นจึงพิจารณาอย่างรอบคอบและตัดสินอย่างเที่ยงธรรมหากทำได้อย่างนี้โรคด่วนตัดสินในหมู่คนไทยก็จะลดน้อยถอยลงไปโดยอัตโนมัติ คมธรรมประจำวันนี้ก็คืออย่าด่วนตัดสินในสิ่งที่เพิ่งได้เห็นอย่าด่วนเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ฟังอย่าด่วนสรุปในสิ่งที่เพิ่งได้อ่านแต่จงใช้วิจารณญาณอย่างถึงที่สุดแล้วจึงเชื่อ